ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดูชนแล้วมา10ล่างนั้นเพื่อ10บนนั้นเพื่อนนะ10หน่วยบน10หน่วยบนแถมร้อยนั้นเพื่อนนะตัวชนนี่ <coughs> แต่10หน่วยนี่มาทุกงวดงวดนี้จะเป็นยังไงเพื่อน ก่อนเขาดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> ผม จับชน เฉพาะ หลัก10ล่างนี่งวดนี้ผมได้3ตัวนั้นป่ะนะ3ตัวก็ตัดคู่ขี้แล้วมันก็ เหลืออยู่ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะ หลัก10ล่าง หลักหน่วยล่างผมได้2ตัว ได้2ตัว ผม จับชนกันแบบนี้มันเข้ามาตั้งแต่ปีใหม่นั้นเพื่อนนะผมจับชนกัน2สูตร2สูตร มาดูหลายสูตรใส่กันแล้วมันเป็นไปแนวทางที่ น่าจะเป็นไปได้นั้นเพื่อนนะงวดนี้ อ่ะลองดูนั่นเพื่อนนะ หลัก10เราก็ได้แล้วหลักหน่วยเราก็ได้แล้วหลัก ร้อยได้แล้ว แล้วก็มาดูเด่น2สูตรนี้ชนแล้วมา10หน่วยนั้นเพื่อนนะ <coughs> พรุ่งนี้ก็รู้ผลแล้วเพื่อนว่าตัวไหนจะมา พรุ่งนี้ก็รู้กันแล้ว ประมาณนี้ก่อนนะเพื่อนไม่รู้จะอยู่ช่วงไหน ส่วนเรามา10หน่วยนั้นเพื่อนนะ รู้สึกว่าประมาณ10งวดบางที่ผมทำสูตรเข้ายาวกว่านี้เพื่อนนะของเก่าผมเลยลอกมาใส่สมุดเล่มนี้แค่นี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10งวด <coughs> 10งวดที่ผ่านมาตัวชนเข้าทุกงวดนั้นเพื่อนนะ ก่อนหน้านั้นก็ เข้าแล้วที่ผมยกมาแค่ให้ดูแนวทางแค่นี้พอเพื่อนเอาตัวชนอย่างเดียวนั้นเพื่อนนะ ส่วนตัวชนเราจะมา งวดแรกตัวชนไปหลักร้อยมา10 2สูตร แต่ ฝั่งหนึ่งก็มีหน่วยอยู่มันก็แล้วแต่นั้นเพื่อนนะเราก็ดูแต้มดูอะไรใส่กันอีกทีนึง <coughs> เอางวดถัดมานั่นเพื่อนนะงวดถัดมา ตัวชน0 0มา100มา 3ก็มาเป็นบางนี่นะเพื่อนนะวันนี้ หน่วยอยู่ข้างบนหน่วยอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่หน่วยอยู่ ขวามือแล้วแต่ ตัวชนนั้นเพื่อนนะจับใส่แต้มอีกทีนึง มางวดนี้ ได้3ได้6มา10มาหน่วย ตัวชนได้100ด้วย มางวด ถัดมาตัวชนได้4ที่เข้านั้นเพื่อนนะ ที่4ที่เข้า เลข0นี่ก็มีแต่มัน ไม่ใช่ตัวชนเราก็ต้องดูฝั่งนี้มันไม่ชน <coughs> มางวดถัดมา งวดถัดมานี่ ตัวชนมี6กับ7 6กับ7 2สูตรนั่นเพื่อนนะ6กับ7 2สูตร8ก็มา เราก็ดูแนวทางเขาอีกทีหนึ่ง <coughs> มางวดถัดมา ตัว0ตัวเลข0เลข6ชน มา3ตัวนั่นเพื่อนนะงวดนี้มาในวงสีเขียวมาในวงตรงนี้ แต่ก็ว่า สีเขียวมาวง ลืมวง มันปิดฝาจาง มางวดถัดมานั้นเพื่อนนะได้6ได้2เข้า3ตัว มางวดถัดมา ได้6ได้5เข้า3ตัว <coughs> เข้า3ตัว มางวดถัดมาตัวชนเข้าหน่วยอย่างเดียวนั่นเพื่อนนะ6ก็มีแต่ไม่ชน6ก็มีแต่ไม่ชนนั่นเพื่อนนะ มางวดที่ผ่านมา ตัวชนได้100ได้10ได้หน่วยครบ3ตัวบน เฉพาะตัวชนนั้นเพื่อนนะ มา งวดที่จะนำไปใช้นี่ เดี๋ยวผมจะดินสอเขียนข้างล่างนั้นเพื่อนนะผมไม่ได้เอาสมุดเอาไอ้เศษกระดาษขึ้นมาเขียนตรงนี้ เอาเฉพาะตัวชนนั้นเพื่อนนะมี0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 แล้ว3ไม่มี2ไม่มี4ไม่มี มี5 มี5มี6มี6มี6 <coughs> มี6แล้ว6แล้วมี7 7แล้ว7แล้ว8 7แล้ว8 7แล้ว8ส่วน5ตัวนั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านงวดที่จะนำไปใช้เนี่ยเพื่อนส่วน5ตัว ตัวไหนจะเข้า10เข้าหน่วยเพื่อนดูเอาแต่ตัวชนนี่จะเข้า10เข้าหน่วยแล้วก็แถมร้อยนั่นเพื่อนนะ บางงวดก็มาแถมร้อยตั้งแต่ผมถ่ายให้เพื่อนดูนี่รู้สึกว่าหลักร้อยจะไม่เข้าอยู่ประมาณ หลักร้อยจะไม่เข้าอยู่ประมาณ ไม่ประมาณละแน่นอนคือ3งวด3งวดแค่นั้นที่หลักร้อยไม่เข้างวดนี้หลักร้อยจะมาไหมเพื่อน อ่ะ เพื่อนก็ลองดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นตัวไหนนั่นเพื่อนนะ แต่ว่า10หน่วยต้องผมว่าต้องมีอยู่ตรงนี้นั่นเพื่อนนะไม่5ก็0ไม่0ก็5ไม่5ก็6ไม่6ก็7ไม่7ก็8ตัวไหนจะมา อ่ะ ลองดูนั่นเพื่อนนะลองดูว่าตัวไหนจะมาชอบตัวไหนก็เอาไปนั่นเพื่อนนะ ชอบตัวไหนเอาไป แต่สำหรับผมจับ3ตัวบนผมจับได้ชุดเดียวนั้นเพื่อนนะ <coughs> 2ตัวล่างผมจับได้ชุดเดียวส่งให้สมาชิกไปแล้ว อย่างละชุดแค่นั้น อย่างละชุดนั้นเพื่อนนะ3ตัวบนผมจับได้5ชุดแล้วทีนี้ผมก็มาดู เลขเด่นดูอะไรเสร็จแล้วผมก็ ส่งไปในไลน์กลุ่มบอกว่าเน้นชุดเดียวเด่นชุดเดียว3ตัวบนเลขล่างไม่เปลี่ยนแปลงตามที่ผมส่งไป2อาทิตย์ที่ผ่านมา ก็เอาตัวเดียวกันเอาตัวเดียว ไม่เปลี่ยนแปลงเฉพาะเลขล่างหลัก10ก็ ห้ามกลับ ตามที่ผมส่งให้สมาชิกไปนั้นเพื่อนนะชุดเดียว เลขล่างชุดเดียว3ตัวบนชุดเดียว เพื่อนก็ลองไปจับเอานั้นเพื่อนนะลองไปจับเอาแต่ผมไม่จับออก YouTube นะ ผมไม่จับออก YouTube เพื่อนเพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมจับออก YouTube ไปอยู่เพื่อนจบให้จำนี่ไปอยู่ แต่หลังๆมานี่ผมไม่จับนั่นเพื่อนนะ จับไปก็ตามนั้นแล้วเพื่อน รู้ๆกันอยู่แล้ว อ่ะ ถ้ากับว่า เด่น10หน่วยนั้นเพื่อนนะเด่น10หน่วยอยู่นี่ถ้าเด่น10หน่วยตัวชน20นี่ชนเขาเคยมามันจะเป็นตัวไหน0 5 6 7 8 0 5 6 7 8อ่ะ4ตัวนี้ต้องติด10หน่วยนั้นเพื่อนนะ ตามสูตรที่ผ่านมา ลองดูทีต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงเพื่อน จะมาสักตัวไหม ท้ายสุดก็ไม่มีอะไรมากกันเพื่อนเอาไปจับใส่ <coughs> เลขเด่นของเรานั่นเพื่อนนะเอาไปใส่10ใส่หน่วยของเราอีกทีนึง ว่าชุด เนี่ยมันอยู่ตรงไหนชุดนี้มันอยู่ตรงไหน อยู่10อยู่หน่วย <coughs> เพื่อนก็ลองไปดูอีกทีนึงว่า เลข5ตัวเนี่ยมันอยู่10อยู่หน่วยอยู่ร้อยมีบ้างไหม เพราะว่าเขาเคยมา ร้อยเขาก็มาแต่ก็มาขาดแต่10หน่วยนี่10หน่วยไม่เคยพลาดนั่นเพื่อนนะ10หน่วยไม่เคยพลาด10หน่วยในสูตรโซนนี่ไม่เคยพลาดนั่นเพื่อนนะ ส่วนเรามา10หน่วยแถมร้อย ส่วนเรามา10หน่วยแถมร้อยนั้นเพื่อนนะ เพื่อนคิดว่าตัวไหนจะมา10มาหน่วยจับเป็นก็จับจับไม่เป็นก็โทรมาไม่โทรมาก็ คอยดูหลังหวยออกนั่นเพื่อนนะ เบอร์โทรก็ผมก็ให้ไปแล้ว อยากได้ก็โทรไม่อยากได้ก็ตามนั้นนะเพื่อน อ่ะ ท้ายสุดท้ายก็เอาแค่นี้เพื่อนขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชม แนวทางของเรานั้นเพื่อนนะ สูตรหวยเขียนมือนั้นเพื่อนนะสูตรมือหวยเขียนมือเราไม่ได้ เอาคอมทำนั้นเพื่อนนะ เรา เขียนมือเอา ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับพรุ่งนี้ก็รู้ผลแล้วเพื่อนว่าเลข5ตัวนี้จะมา10มาหน่วยไหม ครับสวัสดีครับ